PTT Global Chemical เป็นผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต กลับสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนเปลี่ยนโลกกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ฟาร์ม Behind the Barn ตำบลดอนอราง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ กับคุณอรรถพล ชัยจักร อดีตวิศวกรที่หันมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวในวันนี้ คุณอาจมีวิธีไปขอความรู้เรื่องของเกษตรจากครู หรือผู้รู้ท่านอื่นๆยังไงบ้างครับ
ส่วนใหญ่เวลาไปหาครูแต่ละคน ผมอาจจะไม่ได้เป็นการส่วนตัว ผมขอไปซึ่งหลาย ๆ ที่เขาเป็นการเปิดอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้ครูหลาย ๆ คนหรือที่ทำเกษตรหลาย ๆ ที่เขาก็ค่อนข้างใจดี แล้วก็ไปแล้วก็อาจจะไปตอนงานกิจกรรมงานอีเวนต์เราไปอย่างนั้นเราก็ไปดูไปเก็บเหมือนไปเก็บสะสมมากกว่า เราไปเหมือนครูพักลักจำเราไปเก็บไปดูกลับมามากกว่า ยกเว้นอะไรเราแบบสำคัญจริง ๆ ที่เราอยากรู้เราค่อยเข้าไปถาม
แล้วเอามาปรับใช้กับตัวเองยังไงบ้างครับ
ปรับใช้ได้เยอะมาก เวลาเราไปเหมือนไปเที่ยว แต่เวลาเราไปเที่ยวเราเก็บข้อมูล เก็บแนวคิดเขาว่าเขาคิดยังไง อย่างพี่โจนเองครับผมที่ไปที่เชียงใหม่ผมเก็บแนวคิดว่าทำไมควรจะปลูกอย่างปลูกกล้วย เป็นรั้วปลูกกล้วยเพื่อคุมหญ้า เราไม่ต้องไปเสียแรงงานเสีย อย่างบางคนใช้ยาฆ่าหญ้าเนี่ยเสียทั้งแรงงาน เสียทั้งยาฆ่าหญ้าเสียทุกอย่างเสียสุขภาพด้วย แค่เราเริ่มปลูกกล้วยหรือปลูกต้นไม้อย่างอื่นไว้คลุม เราก็ไม่ต้องเสียส่วนนั้นแล้วจริงๆส่วนเนี้ยผมก็ได้ไปถามพี่โจนโดยตรง แต่พอเราไปดูแล้วเราต้องคิดตามว่ากระบวนการคิดของคนนั้นเป็นยังไง รูปแบบชีวิตหรือว่าที่ที่เขาอยู่ถึงออกมาเป็นแบบนั้น
สำหรับคุณอัดการเป็นวิศวกรกับการเป็นเกษตรกรเหมือนหรือต่างกันตรงจุดไหนยังไงครับ
จุดที่เหมือนกันคือผมมองว่ากระบวนการบริหารจัดการ คือวิศวกรเขาจะสอนเลยต้องทำตาม step นี้นะค่อนข้างเป็นไปตาม logic หรือว่าตรรกะมาก แต่มันก็ดีในส่วนหนึ่งข้อดีมันคือว่า เราต้องกลับมาดูว่า พื้นที่เราเป็นแบบไหน เราจะบริหารจัดการยังไง อย่างเช่นเรื่องเราจะปลูกอะไรตรงไหน แล้วเราจะใช้แรงงาน เยอะเกินไปไหมต่อประมาณพื้นที่ความจริงสิ่งเหล่านี้มันก็คือได้มาจากการเป็นวิศวกรด้วยครับผม และส่วนที่ไม่เหมือนก็คือว่าที่บอกว่ามันเป็นตรรกะหรือว่าเป็น logic หลาย ๆ อย่างมันไม่สามารถเอามาใช้จริงได้ในสภาพแวดล้อมเราต้องมาเรียนรู้เอง เราต้องมาเรียนรู้ถึงคนเรียนรู้ถึงพืชเอง มันมีความอ่อนไหวค่อนข้างเยอะ
ตอนนี้ปลูกอะไรบ้างครับ และพืชที่เป็นรายได้หลักของเราคืออะไรครับ
จริงผมปลูกค่อนข้างจะหลากหลายมากเลยนะครับผมมองเป็นเชิงเดี่ยวและผสมผสาน คือปลูกเชิงเดี่ยวก็คือเชิงเดี่ยว ผมยังมองว่าชีวิตอาจจะต้องจำเป็นต้องกินต้องใช้อยู่แต่ผมก็ไม่มองอย่างนั้นอย่างเดียวผมมองว่าชีวิตของที่สามารถปลูกกินเองใช้เองได้ ถ้าเราทำได้ทั้งสองด้านมันก็จะ balance ชีวิตได้ ตอนนี้หลักๆเลยที่ปลูกถ้าพวกกลุ่มที่เป็นเชิงเดี่ยวก็จะมีปลูกมัลเบอรี่ถึงบอกว่าเชิงเดี่ยวก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าพื้นที่เราไม่ได้เยอะมากก็ปลูกแค่2ไร่พอบริหารจัดการด้วยจำนวนคนที่น้อยได้แล้วก็ปลูกกล้วยอีกประมาณ 2-3 ไร่ประมาณ200กว่าต้น300ต้น แล้วก็ ปลูก เมลอนตัวนี้ต้องใช้เวลากับมันเยอะหน่อยแล้วก็เลี้ยงไส้เดือน เลี้ยงไส้เดือนเนี่ยเป็นตัวไคลแม็กซ์คือตัวที่ ทำให้ระบบมันครบวงจรเราจะมีปุ๋ยดีๆใช้มันเป็นพืชทั้งหมดเลยแต่เราไม่มีปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าปุ๋ยดีๆใช้เราไม่มีจุลินทรีย์ใช้ การเลี้ยงไส้เดือนมันก็สามารถหมุนวนได้อย่างเช่นผมสามารถเอาผลเมลอนที่เสียแล้ว เอาฟีดให้หรือเอามาให้ไส้เดือนทานธาตุอาหารมันไม่ได้หายไปไหนแล้วครับไส้เดือนเขาก็คืนกลับมาแล้วผมก็เอาปุ๋ยนั้นกลับมาใช้กับเมลอนหรือใช้ในไร่ต่อได้
เห็นว่ามีแปรรูปผลิตภัณฑ์ด้วยใช่ไหมครับ
แปรรูปผลิตภัณฑ์เนี่ยเกิดจากครั้งแรกๆเลยพอมาทำเสร็จปุ๊บบางอย่างมันออกมาทีเดียวเยอะเราก็อาจจะต้องมีการเก็บมีการแปรรูปแล้วก็เพิ่มความหลากหลายด้วยครับผมอย่างมัลเบอรี่ก็แปรรูปเป็นแยมมัลเบอรี่แยมเราไม่เหมือนใครแน่ๆน่าจะมีเจ้าเดียวเท่าที่เห็นในตลาดเราไม่ใส่เจลาตินไม่ใส่แพคตินไม่ใส่สารกันเสีย แล้วเรา ไม่ใช้เศษเขาเรียกเศษมัลเบอรี่มาใช้เราใช้มัลเบอรี่เป็นลูกแล้วก็ ใช้วิธีการเคี่ยวเป็นนานๆแล้วก็ตัวนั้นแหละลูกค้าน่าจะได้สิ่งที่แบบ เขาเรียกของผมเรียก real ingredient คือมาจากธรรมชาติที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วก็มีน้ำมัลเบอรี่เราก็ไม่ใช้น้ำตาลเลยเราใช้แต่น้ำผึ้งกับมัลเบอรี่ ครับผมแล้วถ้าส่วนของกล้วยเราก็แปรรูปจากกล้วยเนี่ยกล้วยสดๆจะเป็นกล้วยน้ำว้าไปเป็นกล้วยกรอบขายสินค้าให้กับ ผู้ที่อยากทานแสดงว่ามันเกิดระบบขึ้นในชุมชนอันนี้แหละครับที่บอกว่าชอบ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับไส้เดือนมีมูลไส้เดือน น้ำหมักมูลไส้เดือนน้ำหมักมูลไส้เดือนพร้อมใช้แล้วก็มูลไส้เดือนเองก็เหมือนแบ่งเป็นสองอย่าง อย่างหนึ่งได้มูลไส้เดือนมาก็ใช้ในไร่อย่างหนึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์จากไร่เอาไปวางขายได้สุดท้ายเลยก็ จะเป็นเมลอนอันนี้เป็นตัวใหม่ ที่เราทำอินทรีย์ได้ประมาณ2ครอบ ครับผมเมลอนก็ความต้องการค่อนข้างสูงพอสมควรในตลาดโดยเฉพาะเมลอนอินทรีย์ เพราะหลายๆคนยังเชื่อว่าพืช หรือพืชหลายๆชนิดไม่สามารถ ปลูกด้วยกระบวนการอินทรีย์ได้แต่ผมยังเชื่อว่าพืชทุกชนิดปลูกด้วยกระบวนการอินทรีย์ได้ เมลอนอินทรีย์ก็เลยเป็นที่นิยมค่อนข้างเยอะมีลูกค้าต้องการเยอะ
หันมาเป็นเกษตรกรแบบเต็มตัวตอนไหนครับ
ทำเกษตรมาถ้านับรวมทั้งหมดนะครับผมประมาณ4ปี แต่ว่า3ปีแรกเนี่ยคือทำควบคู่ไปด้วย3ปีแรกเหมือนกับเป็นบ่มเพาะ เก็บข้อมูลแล้วก็ทำไปด้วยเก็บข้อมูลไปด้วยแล้วพอเรารู้ว่าจุดหนึ่ง เรารักและอยากทำมันจริงๆแล้วก็ออกมาจากงานประจำแล้วมาทำเกษตรก็รวมไปทั้งหมด4ปี
ทำมาแล้ว 4 ปีถึงวันนี้เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนหรือยังครับ
เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลย ที่ดินแบบตรงนี้แต่ก่อนเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะราบเรียบไม่มีอะไรดินก็เป็นดินที่โดนแดดเผาเป็นดินที่เคยผ่านเคมีมาไม่มีสารอาหาร ไม่มีสิ่งมีชีวิตนะครับ ปัจจุบันนี้ แค่หญ้าเริ่มคลุมดินแค่ต้นไม้แค่หลายๆอย่างมา เรื่องความอุดมสมบูรณ์นะครับหมายถึง สัตว์สิ่งมีชีวิตจนไปถึงจุลินทรีย์เริ่มกลับเข้ามา มีตอนนี้เราเลี้ยงไก่ปล่อย มีกระรอกกระแตมีทุกอย่างเข้ามามีผึ้ง มีทุกอย่างที่มันสามารถเรากะว่าถ้าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเราสร้างป่าเพิ่มมา เราจะให้มันดูแลกันเองเราจะได้ทำงานให้น้อยลงเอาเวลาทำงานไปเป็นเวลาคิดไปเป็นเวลาทำอย่างอื่นที่มันเกิดประโยชน์มากขึ้นด้วย
เพียง 4 ปี นับจากวันที่เริ่มต้นนับศูนย์ถึงตอนนี้คุณอาจก็ได้เก็บเกี่ยวผลอันงดงามจากสิ่งที่เขาได้ลงมือลงแรง และทุ่มเททำด้วยหัวใจแล้ว พูดได้คำเดียวว่าคุ้มค่าจริงๆครับ และช่วงหน้าคุณอาจจะพาเราลงพื้นที่ไปดูส่วนต่างๆของฟาร์ม Behind the Barn กันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง รวมถึงไปดูพื้นที่ปลูกป่า ซึ่งได้เริ่มลงต้นกล้าไปบ้างแล้ว รอติดตามชมกันให้ได้ในช่วงหน้านะครับ
โซนนี้ครับพื้นที่ไม่เยอะพื้นที่ประมาณแค่2งานเราคิดว่าการทำเกษตรอย่างน้อยต้องมี3อย่างเรามีที่ดินแล้วเรามีพลังงานแล้วต่อไปอีกอย่างหนึ่งคือน้ำการเกษตรขาดไม่ได้คือน้ำเราเลยคิดว่าในอนาคตพื้นที่2งานเนี่ยเราก็จะขุดสระแล้วก็ดึงน้ำจากใต้ดินก็คือบ่อบาดาลเนี่ยนะครับมาเก็บไว้ในสระต่อไปเราอาจจะมีเลี้ยงปลาได้แล้วก็ การที่เรามีน้ำเราก็จะยิ่งเอาน้ำมาใช้ประโยชน์ได้ง่ายขึ้น